วันพรุ่งนี้ลูกรักพระองค์อย่าลืมแสดงความรักและความศรัทธาต่อองค์พระพิคเนตในวันมหามงคลแห่งพระองค์วันวินัยกาจตุรถีอังคารที่9กร,รกฎาคมนี้ ตื่นเช้าด้วยความสดชื่นดารรชันพระองค์เติมพลังบวกในยามเช้าถ้าเราสะดวกทำบูชาในช่วงไหนของวันก็สามารถทำได้เลยค่ะทำความสะอาดหิ้งบูชาจุดธูปถวายควันหอมพระองค์และเพื่อความบริสุทธิ์ของจิตวิญญาณจุดเทียนถวายแสงสว่างถวายในเวทยําำขนมลาดูขนมโมทกะที่พระองค์ทรงโปรดปราน ผลไม้ตามฤดูกาลสวดมนตราสารรเสริญพระองค์ถวายอารตีและในวันอันเป็นมงคลน,นี้ชาวฮินดูจะถือว่ารับจตุรถีหรือสินอดงดอาหารดื่มเฉพาะน้ำนมและน้ำผลไม้ในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นและออกสินอดเมื่อเห็นดวงจันทร์หรือทำพิธีบูชาเสร็จในช่วงหัวค่ำค่ะ เชื่ออย่างยิ่งว่าการบูชาพระองค์ในวันแห่งองค์พระพิคเนตพระองค์จะพอพระไทยและประทานพรให้สมปรานาและผู้ศรัทธาสามารถหาซื้อขนมลาดูโมทกะที่พระองค์ทรงโปรดปรานได้ที่ร้านเทวาลาดูขนมทำสดส่งใหม่เลือกหยิบได้ตามสะดวกและหนุนายังจัดชุดสำหรับไหว้วันวินายกาจตุรถีไว้ในราคาสุดพิเศษอีกด้วยค่ะพร้อมของถวายของบูชาเครื่องประกอบพิธีกรร เทียนกํายานอีกมากมายค่ะที่ร้านเทวาลาดูตั้งอยู่ในซอยเจริญประเทศ12ซอยที่ติดกับโรงแรมเดอะเอ็มเพสช้างคานอำเภอเมืองเชียงใหม่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง3ทุ่มค่ะพร้อมมาสักการะองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีที่พิฆเนศในสวนเทวาลายัยในสถานที่เดียวกันนี้ร้านเทวาลาดูสายมูต้องมาขอให้ทุกท่านบูชาพระองค์อย่างมีความสุขกันปฏิป,ป,ปัตา โมรยาหนูนาเทวารดูสวัสดีค่ะ